เพจดังขยี้หนัก ประเด็นแพรวพราวโดนกลั่นแกล้งที่เดนมาร์กติดตม.อยู่ 4 ชั่วโมง คดีพลิกค่ะทุกคน เพราะว่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จับตามมากๆ แล้วก็ขยี้เรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะ หลังจากที่ทางแพรวพราวแสงทองได้ไลฟ์สดและพูดถึงประเด็นนี้ว่าอ่ะอาจมีคนกลั่นแกล้งหรือเปล่า เออ มารับผิดชอบนะสำหรับใครที่โทรกลั่นแกล้งอะไรประมาณนี้ แล้วเพจก็เลยขยี้ให้ทุกคนได้รู้ว่าใครจะไปกลั่นแกล้งคุณได้ หรือว่าคุณตอบคำถามไม่ตรงคำตอบหรือเปล่า เขาถามมาอย่างนี้คุณตอบอีกแบบหนึ่งหรือคุณไม่ได้ภาษาอย่างนี้ค่ะ เพจดังที่เคยขยี้แพรวพราวแสงทอง ก็ขยี้ต่อเลยค่ะ อย่างเช่น เพจอีกกี้เนาะพี่น้องเพจอีกกี้ขยี้ข่าวนะคะ ทุกคนก็พูดถึงประเด็นนี้ยาวเลยค่ะทุกคนอ่ะสาวกุ๊กก็จะอ่านให้ฟังนะว่าขยี้เรื่องอะไรบ้าง เริ่มต้นเลยเนาะขยี้ยาวเลยนี่ที่ติดตมเพราะตมถามไม่ตรงคำตอบนะจ๊ะ โชคดีที่ใช้วีซ่าธุรกิจ ถ้าวีซ่าท่องเที่ยว ตายยังเขียดแน่นวน confirm ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว เรียนหน่อยก็ได้แม่ใหญ่หมอลำอันดับต้นของประเทศไทยของประเทศผู้ช่วยยังใช้trans อะไรภาษาอังกฤษนี่เนาะพี่น้องเนาะตามคำตอบตมมันแปลตรงตัวไม่ได้เรียงประโยคให้เด้อเออเหมือนดูคำแปล dictionary อะไรประมาณนี้เออแล้วทีนี้มีโพสต์ต่อต่อมาอีกค่ะแม่ใหญ่หมอลำโดนกลั่นแกล้งตลอดงูงี้ นี่อ่ะเอาไปดูแชทไปดูไลฟ์นี้เนาะ
คือว่าเราก็ต้องบอก
นี่
เราไม่เคยมา business ไง
ที่สำคัญน่ะพอยมันคือว่าเราก็ต้องบอกตามตรงเลย เพราะเราพูดตามตำรวจว่ามีคนแจ้งว่าเราอะมาวีซ่าผิดประเภท ซึ่งในพาสปอร์ตเนี่ยมันโชว์อยู่แล้วว่าเราอะมาทำงาน ดังนั้นเขาเลยเอาเราเข้าห้องเพื่อไปตรวจเอกสาร
มันมีคนกลั่นแกล้งด้วยอย่างนี้บอก
เออเอาตรงๆมันก็คือแบบนั้นแหละ มันมีคนแจ้งว่าเราอะมาผิดประเภทแปลว่าคนคนนั้นคือ
นี่ค่ะพี่น้องอะไรคลิปนึง
เออเขาก็มั่นใจของเขาไอเราก็
มั่นใจไล่ต้องไปทักกันเลยเนาะ
เออ ไอเราก็งงแบบว่าเฮ้ย เดี๋ยวมันจะโดนอะไรไหมวะใครแจ้งไป ก็
ใครแจ้งไปรับผิดชอบ
รับผิดชอบชีวิตด้วยนะแม้ทำกับเรานานๆน้องก็มาสงสารน้องก็เถอะให้น้องก็มาทำมาหากินบ้าง ให้เขามาเที่ยวมาสนุกมามีความสุขบ้างเถอะแล้วก็อีกอย่างหน้าเฟซฉันก็อย่ามาด่ากันเยอะฉันไม่รู้เรื่อง
เออ
สงสารกูเถิด
นะ ใครด่ามันก็จะไม่ยอมความเลยนะ
ไม่
ประมาณนี้ว่าโดนกลั่นแกล้งเนาะทุกคนเนาะ แล้วเพจอิกกี้ก็ได้โพสต์ต่อว่า ฟ้องเพจอิกกี้แถลงข่าวบอกว่าตำรวจไซเบอร์บอกข้อมูลมา โดยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกักตัว บอกว่าตำรวจบอกมาว่ามีคนโทรแจ้ง โดนกลั่นแกล้ง เกิดแต่กับแพรวพราว ปึกแต่ไม่ยอมรับ อ้างคนอื่น โทษคนอื่นไว้ก่อน งุมุงุ งุแง มุแง นี่ คำพูดของอิกกี้เนาะทุกคน แล้วก็อีกโพสต์หนึ่ง สู ข่อยโดนกลั่นแกล้ง มิตรสหายข่อยซอยข่อยแน่ ข่อยเว้าลาวบ่คือ ใส่อากูแปลภาษาลาว แล้วตำรวจ ตม. ถามบ่ตรงคำตอบของข่อย ข่อยเลยโดนรวบตึงอยู่หลายชั่วโมง ข่อยก็เลยว่าข่อยตอบดีแล้ว แต่ตำรวจคือบ่เข้าใจ ตำรวจมันปึกหลาย ข่อยอับอายเลยบอกชาวบ้านไปว่ามีคนโทรแจ้ง ให้ตำรวจจับข่อย ข่อยรับบ่ได้ อันนี้คือเว้าถึงประมาณว่าแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ เว้าให้แพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็โพสต์อีกว่า เพจนี้ก็โพสต์อีกว่า แม่ใหญ่สร้างประเด็นเองทุกวันมันเลยได้พูดถึง เพราะว่าแพรวพราวออกมาโพสต์ว่า คิดไม่ออก คิดถึงแพรวพราว วันนี้มีประเด็นอะไรไหมนะ อยากใส่ใจ เพิ่นก็ได้โพสต์เมื่อวานเนาะที่เดนมาร์กจังซี้นะคะพี่น้อง นี่ เนี่ย อันนี้ก็คือจากโพสต์อีกกี้ที่ได้โพสต์ออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนอยากใส่ใจแล้วมีแชทด้วยพี่น้อง แชทหลุดแชทลับนำ อีกกี้ได้มาแต่ไส ทุกคนก็ว่า โอ้ย เดี๋ยวก็เป็นแชทปลอมอีกว่าซั่น นี่ แพรวพราวคุยกับผู้ใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นก็ได้ทักหากันว่า หรือให้รอในห้องเย็น แพรวพราวบอกว่า ตรงนี้ค่ะพี่ เดี๋ยวเขาคงปล่อย อาจจะตรวจเอกสารอยู่ เดินตามหาตำรวจเลยจ้ะ จะได้คุยกัน แล้วคนนี้ก็เหมือนส่งเอกสารนี้ให้ดู นี่ทุกคน เฮาก็บ่ฮู้ว่าจริงหรือปลอมเนาะ นี่ เฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่าคนอื่นก็ว่า เออ ของปลอมอีกบ่ เออ กูเข้าไปอ่านคอมเมนต์พวกมึงตลอดเลยเนาะ เหงาเนาะ แชทปลอม อีกี้นี่ก็เก่งเนาะ หาแชทหาอะไรมาได้เนาะทุกคนเนาะ แล้วมันมีแฟนคลับผู้หนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า ใครจะไปแจ้ง ใครมีอำนาจขนาดนั้น แล้วจะทำไปเพื่ออะไร ความคิดเนาะ นี่ล่ะเขาว่าคนคบคนเช่นไรก็เป็นเช่นนั้น อีฉันผู้ได้สัญชาติอเมริกา เพิ่งเดินทางมาเมื่อวันที่ 27 มิถุนาที่ผ่านมา เขายังเอาฉันไปนั่งรอที่ห้องเย็น 20 นาที สาเหตุคืออยากตรวจสอบว่าถืออะไรมาบ้าง เพราะว่ากระเป๋าเยอะ ไม่มีใครไปสั่งเจ้าหน้าที่ได้ นอกจากหัวหน้าเขาค่ะ สมองถ้าคิดดีๆ ไม่ได้ก็สงบปากไปดีกว่า อย่าโชว์ความอคติออกมา เพราะมันบ่งบอกสด ล้วนๆ สอดอล้วนๆ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อ่ะ บางคนก็บอกว่าบางคนน่ะเดินทางไปต่างประเทศบ่อย ก็ยังเจอ ตม. ตรวจ 5 ชั่วโมงก็ยังมี อยู่ในนั้น 5 ชั่วโมงก็ยังมี เหมือนว่าเขาสุ่มตรวจด้วยค่ะทุกคน สุ่มตรวจว่า อ่ะ คุณมายังไง คุณมาครั้งแรกเหรอ คุณมาอะไร เขาก็จะสอบถามอะไรประมาณนี้ เออ นี่ เพราะว่าทุกคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นก็บอกว่า ตม. เดนมาร์ก ถ้าถามคำถามเขาได้ก็จะบ่มีปัญหา ถามแค่สองสามคำถามเอง จังซี้แหมค่ะพี่น้อง เออ ตม. ค่ะ ไม่มีใครกลั่นแกล้งหรอก ตอบคำถามไม่ได้ก็ต้องติด ตม. จนกว่าจะตอบคำถามได้ อะไรประมาณนี้ ก็คือการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ การเดินทางมันก็ต้องใช้ภาษา ใช้ภาษาเป็นหลักก็คือภาษากลางของทั่วโลกก็คือภาษาอังกฤษ คือภาษาอังกฤษก็ต้องซ้อมไปเนาะ เวลา ตม. ตอบคำถาม ถามคำถามมา แล้วก็คุณก็ต้องตอบให้ตรงคำถามที่ ตม. ตอบมาว่าคุณมาทำอะไร ประมาณนี้ ก็เหมือนซ้อมไปประมาณนี้ เออ เขาก็เลย ชาวเน็ตก็เลยคิดว่าคดีนี้เป็นคดีมันต้องพลิกแน่เลย เออ แล้วใครจะมากลั่นแกล้งแพรวพราวกัน หรือว่าพวกคุณแค่คิดไปเองว่าพวกคุณโดนกระทำมาโดยตลอด นี่แหละค่ะพี่น้อง เขาก็เลยคิดว่าจะบ้าจะหลอนไปถึงไหนจ๊ะ ใครๆ เขาก็เป็นแบบนี้กันเยอะแยะ เออ เป็นแบบนี้กันเยอะแยะก็คือ ตม. เขาสุ่มตรวจ ไม่ใช่ว่าเขาจะตรวจไปซะทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลาย ก็คือว่าเว้าให้แพรวพราวนั่นแหละว่าไม่มีใครกลั่นแกล้งหรอก เพราะว่าอันนั้นมันก็อยู่ไกลประเทศแล้วเนาะ มันก็อยู่ไกลแล้ว มันไม่ได้อยู่ประเทศไทย ถ้าอยู่ประเทศไทยมันก็เป็นไปได้ว่าคนโน้นคนนี้ เออ กลั่นแกล้งเนาะ อย่างนู้นอย่างนี้มันก็เป็นไปได้ แต่อันนี้มันอยู่ไกลแล้ว บ่แม่นว่าอีกฝ่ายหนึ่งเพิ่นจะมีแฟนคลับทั่วประเทศ ทั่วโลก เออ อีกฝ่ายหนึ่งเพิ่นจะมีแฟนคลับทั่วโลก คนอื่นเขาก็เลยมาคอมเมนต์ว่า มันตลกมากเลยนะ อย่างเงี้ย แล้วแฟนคลับคนนี้ก็เลยบอกว่า ตอนที่เขามาเยอรมันครั้งแรกเขาก็ติด ตม. เพราะเขาไม่เคยตอบไม่ถูก พอเขาพาไปห้อง เขาโทรหาแฟนเรา มีคนการันตีก็จบ เขาก็ปล่อย ติด ตม. ไม่มีใครกลั่นแกล้งกันได้หรอกค่ะ เรื่องนี้ทำไมไม่โทษตัวเองบ้าง จังซี้ค่ะพี่น้อง ก็คือโยงไปที่ว่าสาเหตุก็คือคุณไม่โทษตัวเอง ก็เลยเป็นคดีพลิก ทุกคนก็เลยคิดว่าไม่มีใครแกล้งแพรวพราวได้นะคะทุกคน ก็คือสาเหตุที่ติด ตม. หลักก็คือสื่อสารภาษาไม่ได้แค่นั้นค่ะทุกคน อ่ะ เป็นว่าสาวกุ๊กเขมราฐก็มาอัปเดตข่าวสารแบบเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กเขมราฐจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ